สวัสดีครับ นานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชม วันนี้ริมคลองจ้องทุ่นสไตล์หลิวริมคลอง ก็ได้พาทุกทุกท่านมาที่ริมคลองทับยาวนะครับ เราจะมาทำการจ้องทุ่นกันที่นี่ครับวันนี้ ครับ <coughs> สภาพคลองก็ ค่อนข้างที่จะดีเลยฮะมีวิถีชาวบ้าน ทำมาหากินกันอยู่ตามลำคลองนี้ด้วยครับ ก็คือจะมีดักข่าย หาปลาในวิถีต่างๆของชาวบ้านที่นี่นะครับ น้ำก็สภาพดีฮะ แต่วันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเราจะบันเทิงแค่ไหน เดี๋ยวเรามาจัดเตรียมอุปกรณ์เตรียมของเพื่อที่จะทำการจ้องทุ่นกันเลยนะครับ ไปครับ ครับและเราก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะทำการจ้องทุ่นกันแล้วนะครับ ครับวันนี้เราจะตกกันในระยะ สามจุดเก้า นะครับ สายเมน สองจุดศูนย์ สายหน้า หนึ่งจุดห้า ตะขอ ศูนย์จุดแปด เช่นเดิมครับ วันนี้เราตกกันแบบไม้ตายตะกั่ววิ่งเช่นเดิมครับ เพราะว่าเป็นคลองน้ำไหลฮะ แต่น้ำไหลไม่แรงครับ น้ำไหลเอื่อยๆ ครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็มา ลงในไม้แรกกันเลยนะครับ ไปครับ อ้าว ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับตัวแรก ทุ่นถอนขึ้นมาเลยครับ ตัวแรก นี่ฮะ ตัวแรก เอา มันคือ โอ้โหลอยเลยครับ อืม มันเป็นตะเพียนทองตัวน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไปนะ นี่ครับ วิถีชาวบ้าน ชายคลอง วันนี้เราตกปลาอยู่ฝั่งนี้ เด็กๆก็มาโดดน้ำกันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตูมเลยครับ อืม เอาตูม ครับนี่แหละครับ เป็นวิถี ของบ้านริมน้ำก็จะมีเด็กมาเล่นน้ำเราก็ตกปลาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเด็กที่โดดน้ำอยู่นะครับ ครับ มาเดี๋ยวเรามาจ้องทุ่นกันต่อนะครับ คือให้เด็กเล่นน้ำกันไปครับปลาถ้ามันจะกินมันก็กินนะครับ เอาอยู่ครับ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับ นี่ฮะ ปลานิลครับปลานิล อยู่ครับ ปลานิลจ้า ทุ่นมีอาการแล้วครับ อาการแบบนี้ไม่ปลานิลก็ ตะเพียนนะครับ แต่เบาๆเหลือเกินไหลแล้วครับไหลแล้วครับไหลแล้วไหลแล้ว นี่ฮะตัวนี้ใหญ่เลยครับ อืมอยู่แล้วครับปลานิลอีกแล้วครับท่าน อ่าใช้พอได้ครับ ตัวนี้ พอได้เนี่ยฮะใส่ปลาเค็มเลย อ๋อติดนี่ครับ ปลานิลเล็กครับ ปลานิลน้อยปลานิลน้อย ตัวหน่อยเดียว เป็นปลานิลน้อยเราปล่อยนะครับ ไม่ได้ขนาดเราก็ไม่เอาครับปล่อยครับ เอาถอนอีกแล้วครับโอ้โหอยู่อุ้ยหลุดครับหลุดหลุดโอ้โหใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่ที่หลุดนี่จะใหญ่มากครับ ไปแล้ว นี่ฮะไซส์ ได้ไซส์ฮะได้ไซส์อันนี้ นี่ตกลงนี่มันก็เล่นกันเป็นชั่วโมงแล้วนะครับพวกเด็กๆนะ มันก็ยังอยู่ ไม่ยอมไปไหนฮะเป็นชั่วโมงแล้วครับ เล่นกันสนุกสนานเพลิดเพลินครับ ช่างมันครับ อืมอยู่ครับ วันนินครับ นี่ฮะไซส์สวยเลย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนระยะมาเป็น สามจุดหก เลยนะฮะ เพราะว่าเอ่อ สามจุดเก้า จะเงียบๆไปนิดนึงลองเปลี่ยนระยะเข้ามาเป็น สามจุดหก ครับคือใกล้เข้ามาอีกนิดนึงครับ เดี๋ยว เรามาไม้แรกเลยครับ อืออยู่ ชักเกอร์ใหญ่ น่าจะเป็นชักเกอร์ครับใหญ่ครับ อือหือเป็นกิโลเลยฮะ นี่ฮะทีแรกคิดว่าไม่ใช่ชักเกอร์ฮะ ชักเกอร์ครับ เบอเริ่มเลย ชักเกอร์ขึ้นตรงทุ่นพอดีเลยครับ ถอนอีกแล้วครับอุ้ยหลุดโอ้โหใหญ่ครับใหญ่ไอ้ที่หลุดนี่ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ อยู่เลยครับไซส์สวยเลยครับ ปลานิลครับถอน ถอนทุ่นขึ้นมาเลยครับ นี่ฮะ เอาหลุดอีกแล้วครับ โอ้โหถอนพรวดขึ้นมา อืมอยู่ครับ ปลานิลครับปลานิล นี่ฮะไซส์สวยอยู่ครับ อืมได้ไซส์ฮะได้ไซส์อันนี้ อยู่เลยครับไซส์สวยเลยครับ ปลานิลครับถอน ถอนทุ่นขึ้นมาเลยครับ อยู่อีกแล้วครับท่านอืม ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์สวยเลย นี่ครับสายสวยเลยครับ นี่สายสวยเลย ครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวเก็บของกลับแล้วครับ บ่ายสามโมงกว่าแล้วครับ ครับ วันนี้ก็สนุกฮะ ปลากินตลอดทั้งวันครับ ก็ไม่ไม่ไม่เงียบฮะไม่เหงา พร้อมกับเหยื่อของเราไม่เหงานะ สมชื่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมวันนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปและล่ำลากันครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมไว้ก่อนครับ นี่ครับปลารวมวันนี้ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ด้วยครับ ก็หลายสิบตัวอยู่ฮะ อาจจะไม่ชัดเจนนิดนึงนะครับ เพราะแดดส่อง เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปข้างบนก่อนครับ นี่เลยครับปลารวมวันนี้ครับ ก็ไซส์สวยๆครับ ฮะ ก็ มีปลานิลใหญ่ด้วย ก็หลายสิบตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะคัดตัวเล็กๆปล่อยกลับคืนไปนะครับ แล้วก็เอากลับแต่ตัวใหญ่ครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอเอ่อลา นานาเพื่อนนักตกปลาและทุกๆท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชม เพื่อที่จะได้เก็บของเตรียมตัวกลับ แล้วก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ก็ขอฝาก subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อติดตามในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ